เจอกันอีกแล้วนะครับ นี่คือส่วนของเสื้อท่อนบนนะ แต่จำไว้นะครับ เวลาเล่นเสร็จนะ นะ โดยโดยถ้าใครนิสัยแต่งชุดแล้วแกะแกะแกะแล้วไม่เคลียร์พวกเชือกพวกนี้ออกหมดนะกูเจอกูด่าหมดแหละนะมันเป็นการถนอมชุดนะฮะมึงไปคาเสื้อคาอะไรไว้นี่มันไม่ดีนะจะของใครก็ช่างอ่ะนะถ้าคนรักอุปกรณ์รักเสื้อผ้าจริงนะมันต้องไม่เหลือไว้อย่างนี้เข้าใจไหมจำไว้นะอย่าให้ใครมาว่าทีหลังเลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่เอานะ ต้องต้องทำให้หมดเพราะกว่าเขาจะปักได้กว่าเขาจะทำได้สักชุดนึงเนี่ยมันไม่ใช่ แป๊บแป๊บแป๊บเห็นไหมดูนะดูนะมึงไปดูนะนะกูกำลังทำอยู่นะเห็นไหมกำลังทำทีเนี้ยถ้าเกิดทำเสร็จนะ ใครยิ้มของกูไปแล้วไปแต่งอย่างนี้แล้วไปคาเชือกนะกูด่าหมดแล้ว จำไว้นะนี่ นิสัยไม่ดีงั้นไม่เอาจำไว้เพราะไอ้เสื้อพวกนี้มันมาซักเหมือนงี้ไม่ได้ เข้าใจด้วยนะ อ่ะโอเค มา นี่คือ ส่วนเสื้อเนี่ยเขาเรียกอะไรวะ อันนี้พระภูษาภูผาอ่านอะไรวะ
ฉลององค์ค่ะ
เออฮะ
ฉลององค์
ไม่เนี่ยเนี่ยเสื้อเนี่ยเสื้อเออเขาเรียกอะไรฉลององค์เหรอฉลององค์ ไม่แต่แต่ก็ลิงนี่ก็คงเสื้อเสื้อลิงนี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูดูอีกทีจำไม่ได้แก่แล้วมึนๆเหมือนกันมันไม่ได้ห่างนานแล้วแต่ บางทีหรือถูกก็ไม่รู้นะ ฉลององค์เสื้อสนับเพลาเออแต่เสื้อเนี่ยก็คือเสื้อเนี่ยเสื้อลิงอ่ะอ่า
เนี่ย
หน้าอกไม่มีเอาอะไรมาเสริมหน่อยไหนเอ็งเตรียมไว้ตรงไหน
ปิวลงไปข้างล่างไปแล้ว
ติวลงไปข้างล่างอ่าโอเค ฟองน้ำนะ นี่คือการเสริมทำไมหุ่น ดีมีหน้าอกบึกเลยนะเขาใช้เสริมตรงนี้บางคน ไม่ต้องเสริม แต่ เขาต้องกล้ามเขาหน้าอกเขาต้องเนื้อแต่ส่วนใหญ่เสริมไม่ได้ครับนะบางคนผอมเนี่ยเขาจะมีเกาะอกนะใส่เกาะอกเขาทำเกาะอกมาคล้ายๆเสื้อกล้าม นะแล้วมีนวมหมดเลยนะแต่ก็ใส่ตรงนี้โอ้โหดูบึกเลยนะ นะอ่าโอเค อ่าเห็นไหมพอเสริมแล้วมันก็จะเหมือนกับเรามีมีอกมีนมมีอะไรอย่างเงี้ยนะ นะเป็นกล้ามเป็นมัดมัดพอถอดออกมาแม่งแห้งแก๊กโอ้ตายไม่เห็นเหมือนตอนแต่งตัวเลยตอนนุ่งโขนเลยไปดูอีกเอาอกมันหายไปไหนแล้วอกมันหายไปแล้ว เนี่ยอ่ะโอเคจับไว้ตรงนี้ลูกจับไว้ อ่านะเดี๋ยวเดี๋ยวครูครูขอ ตรงนี้ก่อนขอขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะอ่ะอ่ะโอเคครับจับไว้ก่อน อันนี้อันนี้ก่อนอันนี้ก็ จับไว้นะ เพราะว่าการเย็บเนี่ยมันมีวิธีอีกแล้วมันไม่เหมือนเย็บเนาผ้าทั่วไป เน็บเย็บยังไงไม่เห็น ไม่เห็นเชือกไม่เห็นได้ หรือเย็บยังไงให้มันได้ดึงดึงนะจับไว้นะจับไว้นะเดี๋ยวจะบอกวิธีเย็บ แล้วแล้วนี่คือเชือกจาก เชือกเย็บโขนทางเท้าใช่ไหม เนี่ยดูดิเห็นไหมมัดยังไงเนี่ย เห็นไหมต้องต้องดึงแล้วมันต้องไม่พันกันด้วยนะดึงสอดแล้วก็ดึงพลืดออกมาได้เลยเข้าใจป่ะ
ของอุ้มของอุ้ม
โอเค มัดอย่างนี้ไม่ดีมันเสียเวลาแล้วก็ดึงแล้วก็ต้องแกะยากแกะไปแกะมาแม่งก็พันกันมั่วไปหมดเลย
อันนี้อุ้ม
อันนี้ไม่เอามัดอย่างนี้ผิดนะครับ
นะครับอุ้ม
อ่า จริงๆแล้วมันมีแค่แม้กระทั่งเชือกนะมันก็จะมีสูตรของมันคือการทำลักร้อยหรือการควั่นควั่นควั่นเนี่ยสองเส้นสามเส้นนะแล้วมาควั่นให้เป็นเกลียวนะเกลียวนั่นเดี๋ยวแล้วมีเวลาแล้วจะสอนทำทำเป็นทำเป็นนะเกลียวนะเกลียวมาแล้วเป็นเส้นเดียวโอ้โห ทำเชือกคาบก็ได้ส่วนใหญ่ก็ทำเชือกคาบแล้วก็ทำที่รัดเอวเนี่ย เออทำเชือกเย็บเนี่ยอ่ะโอเค นะชิมเนาะ ทำไว้ ดึงขึ้นมานิด อืม อืม เห็นไหมเราจะจับจับไว้เอาพอเอ็งปล่อยมือ เอ็งปล่อย อ่าโอเคทีนี้ครูจะเกาะอาจจะเริ่มกะระยะหุ่นเองนะครูจะเย็บตั้งแต่ตรงนี้ดูดูว่า มันไม่ใช่เสื้อโขนทั่วไปไงตรงนี้ครูกลัวว่าเดี๋ยวมันจะขาดมาดึงแรงๆเพราะว่าเป็นผ้ารู้สึกเป็นผ้าไหมครับ ไหมอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ใช่ผ้า
ฮะ
ผ้านุ่มมาก
อืมอ่ะ อ่ะ ก็คือประยุกต์ไงประยุกต์เขาประยุกต์อ่ะ เดี๋ยวนะไม่ใช่ ดูครูต้องหน้าเย็บอย่างนี้แล้วเย็บแล้วทำไงได้ เนาะ มัดเลย
จอดรถอยู่นี่เขารีบไงเขาทอดผ้าเขาได้นะ
โอเค ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
นะเขาถอดผ้าคือเขาเอาไวหน่อยไง
ไอ้นั่นบอกบ่ายสองอ่ะมันบอกอ่ะ
อ่าก็ตรงนี้เขามากันหมดแล้วกำลังทอดผ้ากันเลย
อ่ะโอเคเพราะเผากี่โมงครับเนี่ย
เขาไม่แน่อะคือทอดผ้าเสร็จแล้วเขาเผาเลยไง
เอาเหรอเห็นบอกเผา
ธรรมดาเขาสามโมงแต่อันนี้คนไม่ค่อยมี
เออ อ๋อ
เขาก็เลยเอาไว้หน่อยไง
โอเคงั้นเร่งเลยอ่ะ โอเคครับไม่เป็นไรทัน
จ้าจ้า
เพราะว่ามันก็ใกล้เสร็จละ ของลิงแป๊บเดียวเย็บเดี๋ยวก็เสร็จละอ่ะ ไอเราก็เข้าใจว่าประมาณบ่ายสาม
เออธรรมดาจะอย่างเงี้ย
อ่าไปเรื่อยๆเพราะว่ายังไงก็ทันเนาะตอนนี้กี่โมงละ
นี่ก็บ่ายสองจะสองโมงแล้วมั้ง
อย่างมั้ง
โมงโมงสี่สิบ
อ่าโอเคนะครับดูนะครับขั้นตอนการเย็บ ดูไว้ อันนี้มารับเลยใช่ไหม
จ้ามารับ
โอเคเอามา อ่าแล้วเนี่ยเร่งละอ่าโอเคเร่งอ่านะดูนะการเย็บดูนะครับ
ชอบเร่ง กินมือบัง
อ่าวิธีการเย็บ นะสอดได้ยังไงดูยังไงนะเพื่อจะดึงได้นะครับแล้วจะได้รู้ไว้จะบอกทีเดียวนะแล้วดูไว้นะครับดูไว้อ่า เนี่ยเย็บเป็นลักษณะการเย็บนะเราต้องเย็บเป็นปากฉลามออกมานะครับเป็นเนี่ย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 นะ โอเค เวลาดึงมันจะเข้ารูปทันทีนะ เข้าใจไหมดูไว้ดูดูไว้ดูไว้ เรียนรู้ไว้ด้วยในตัว โอเค อืมอ่าดูไว้เนี่ยฮะอ่ะเดี๋ยวนะให้ดู นะ บางทีเราก็ต้องเป็นแม่ศรีเรือนบ้างนะเรื่องเย็บผ้าไม่ใช่เป็นแต่ผู้หญิงผู้ชายนะจริงๆแล้วถ้าเย็บเครื่องผมว่าผู้ชาย ถือว่าแน่นแล้วก็เก่งหลายอย่างผู้ชายนี่ทำเวลาทำอะไรก็ทำทำได้ดีนะบอกให้นะ ไม่ใช่ทำเป็นแต่กระเทยนะครับผู้ชายอะไรทำอ่าเนี่ยไหมพอเราดึงทีละ step เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้อ่าดึงดึงตรงนี้มันตึงด้วยมันจะได้ไม่หย่อนเองดึงไว้ดึงไว้เออดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ดึงด้วยอ่าเห็นไหม อืม พอพอพอ ไม่ต้องดึงแน่นแบบอ่าแค่ไม่ให้มันไม่ให้มัน ย่นแค่นั้นพอละ ดึงมากบางทีเชือกมันขาด เขาถึงมีการทำลักร้อยทำเกลียวไง เห็นไหม ผ้าเนี่ยผ้านี้บางมากนิ่มมากก็เลยไม่เท่าไหร่ ถ้าเป็นผ้าแข็งเนี่ยโอ้ยดึงตายเจ็บมือตายอะ
ใช่ครับ
เนาะอ่ะ
เจ็บ
โอเคครับนี่ปั๊บ มานี่คือการเย็บสุดท้ายเราก็จะมาตัดเกลียวเอาตรงนี้ เดี๋ยวเย็บไปให้หมดเลย เชือกให้ยาวกว่านี้นะร้อยอะเข้าใจไหม พอเราย้อนร้อยแค่นี้ บางที อ่ะ เออ เออ เออโอเคแน่นไหมทีมแน่นไหม
แน่นแน่น
แน่นป่ะแน่นแน่นเดี๋ยวมันก็คลาย
กำลังกำลังโอเคครับกำลังโอเคกำลังโอเค
โอเคไหม งั้นกูดูหุ่นเองแล้วกูดูแล้วมันต้องให้เล็ดรูปต้องอย่างนี้เลย
เท่เท่
หลวมกว่านี้ไม่ได้
เท่แต่ไม่แต่ง
อืม เห็นไหมเนี่ยมีการอาคายไว้ นะต้องบางทีถ้าเกิดเย็บไม่ให้เห็นรอยมันมีวิธีอยู่แต่นี่รีบแล้วอ่ะโอเค โอเคครับคลิปนี้เพื่อการศึกษาเนาะ อืม
อืม
อืม อ่า
นี่
เออแต่แป๊บเดียวมีวิธีแป๊บเดียวไม่เป็นไร มันไม่เหมือนกับแต่งตัวทั่วไปไงพวกนี้มันต้องเย็บทั้งตัวเข้าใจไหม มันไม่ใช่สวมปุ๊บรูดซิปปั๊บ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 อย่างเงี้ยมันต้องเย็บทั้งตัว มันมีศาสตร์ของมันอยู่ ไม่ใช่ว่าใครก็เป็น ใช่ไหม อ่ะโอเคครับ หันหลังมา ดูนะ ปั๊บ ปั๊บตรงนี้แล้วก็มัดเก็บตรงนี้ตรงนี้ก่อน เพื่ออะไรเพื่อที่เราจะได้หุ้มไง หุ้มเราเอาผ้าในหุ้มอีกทีนึงก็ได้อ่ะหุ้มไปนี่เลย หันหน้ามา นี่ มันจะขาดของมันแหละเราต้องต้องทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยถึงบอกให้ศึกษาไว้เยอะๆศึกษาไว้ถึงเวลาเนี่ยเราต้องแต่งเองยังได้เลยไม่ต้องไปอาศัยใครอย่างครูนะครูแต่งเองได้เพราะครูหวังว่าสักวันครูจะไปเมืองนอกไงตอนนั้นนะ แต่สุดท้ายครูไม่ได้ไปได้แต่ไปไปนอกไปบ้านนอกแล้วตอนนี้ เป็นครูบ้านนอกละ อ่ะจับไว้จับไว้อ่าปิด รัสเอลอยู่ไหน อ่านี่เจอแล้วโอเคนี่เขาเรียกรัสเอลนะดูไว้นะนี่รัสเอลจำไว้แล้วก็จริงๆแล้วมันจะมีเชือกอันนี้ไม่มีเชือกมัดเลยก็ต้องเย็บอ่ะ อ๋อ อ่ะโอเค มันไม่มีเชือกมัดต้องเย็บอ่ะหันหน้ามา พอมันไม่มีเชือกนะเราก็ต้องใช้วิธีการมัดเอา ดึงตรงนี้ต้องรัดให้ตึงนะปล่อยอ่ะ มันไม่เหมือนชุดโขนทั่วไปไงอันนี้เขาประยุกต์ละ เป็นคล้ายๆชุดหุ่นหุ่นหุ่นหลวง ประมาณนี้แหละแต่นี่ต้องเท่ากัน อ่ะ โอเคกดกด อ่าโอเคมันไม่มีเชือก เฮ้ยคุณโจเชือกไปไหนวะ ชุดไม่มีเชือกนะทำเชือกไว้ด้วยมันแยะมันจะได้ง่ายต่อการมันไม่ลำบากมากไงเราถามว่าทำได้ไม่ได้แหละแต่มันลำบาก จับไว้อ่ะไม่เอาเออจับไว้งั้นละจับไว้ โอเค อืม ดูไว้ครับ เพื่อการศึกษาอย่างเดียวเลยไม่ใช่ละ อ่ะแล้วเนี่ยพอพอพอเงี้ยพอใกล้ๆแล้วก็จะเร่งจะรีบเนี่ยมันไม่ใช่ครั้งแรกครับประจำ <laughs> ชินแล้วครับ แต่ก็ทำทุกงานนะครับไม่ไม่มีไม่มีงานไหนไม่ทำอันนี้คือถือโอกาสได้ศึกษาให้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 เด็กได้ดูดูด้วยเนาะ เนาะเป็นหุ่นให้ครูไปทีเดียวเพราะว่าต่อไปเนี่ย ครูต้องฝึกละฝึกในการถ่ายคลิปในการสอนผ่านคลิปเพราะอะไรเพราะ ว พี เอ อะไรต่ออะไรโอ้มามากมายบางทีไม่อยากทำหรอกแต่เราอยู่ในสังคมต้องการประเมิน ก็เอาแต่บางทีมันปวดหัวคิดว่าไม่ทำดีกว่าไม่เอาไม่อยากความก้าวหน้าของวิชาชีพก็ไม่อยากเอาอยากจะอยู่เบื้องหลังสอนไปเรื่อยๆ ใครอยากจะเด่นใครอยากจะดังใครอยากก้าวหน้าเอาเลยตามสบายครับ อืม เอ๊ะบุ๋มบุ๋มทันได้สอนได้อุ้มไหม
ทันค่ะ
ทันใช่ไหมตอนนั้นอยู่มอะไร
ม
หนึ่ง
มสอง
มันมือสองเลย
สอง
มสองค่ะ
มสองใช่ไหมไอ้อุ้มอยู่มสองใช่ไหมไอ้บุ๋มสอนอะ จำได้เลยพวกนี้มันนั่งทำไอ้อะไรนะไอ้เงาะ
ลำพานแล้วก็
เออ
เอาพาน
เดินลำพาน
อันบุญ
ฮะ
พันบุญแล้วก็ฟันดาบเดินฟันดาบ
เออว่าไอ้ไอ้บุ๋มมันทำให้ทำไอ้เงาะไอ้งานกอยใช่ไหม
นางกอยค่ะ
ยังจำได้
นั่นก่อน
ของมันยังอยู่เลยนะ ยังเล่นอยู่ข้างในนั่นนะ อ่า โอเค ตัดเห็นไหมมันมันสั้นไปไงเข้าใจไหมทีหลังจำไว้นะเชือกเรามีอ่ะ เรามีเยอะแยะแล้วเองมาร้อยอยู่กิ๊กอยู่เงี้ยสุดท้ายมันลำบากเงี้ยเข้าใจยังยังไม่หมดเลยเพราะฉะนั้นจำไว้คราวหน้านั้นร้อยเนี่ยร้อยให้มันยาวกว่านี้ อย่าไปห่วงเชือก ไม่ต้องกลัวคิดว่าคุณไม่ได้ซื้อเองคิดแค่นี้ ถ้าห่วงนี่เอาไว้ห่วงของตัวเองดีกว่า เห็นไหมสุดท้ายต้องต่อเชือก อืม หลัง ดีนะกูเก่ง เชื่อว่ากูเก่ง อย่าไปชมชมตัวเองไปดิ มาดู เห็นไหมแล้วก็มัด บอกเลยเนี่ยเขาเรียกว่าต่อเชือกง่ายๆเลย แต่ทีหลังมันไม่จำเป็นต้องไม่ต้องต่อเพราะว่ามันเลือกได้ไง แต่นี้เองเลือกที่จะต่อ จะสั้นเห็นไหมพอสั้นแล้วลำบาก เห็นยังว่ามันลำบากเข้าใจยัง
ครับ
ต่อให้ยาวกว่านี้ให้มันเส้นเดียวเลยไม่ต้องมานั่งต่อเชือกอยู่ โอเค แต่ก็ดีเขาจะได้เห็นวิธีการต่อเชือกเวลามันเชือกไม่พออ่ะเสร็จแล้วต่อแล้วทำไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมือก่อนมัดว่ามันไม่มีเชือกไงเราถึงมีเราก็ต้องมัดอย่างเงี้ย มัดมัดเพื่อให้มันอยู่อ่ะปล่อยมือ นะ มัดเนาะ นี่รีบนะครับ ที่ทำงานครับไม่ใช่ไม่ใช่อ่าแต่งตัวเสร็จงานเลิกแล้วไม่ใช่นะ ไม่เคยมีนะแต่เดี๋ยวงานแรกของดูงานนี้
อืม
โอเคนะ เออ เออน่ารักครูส่งถ้าคุณนึกว่าพ่อเองอยู่เชียงใหม่ครูจะให้พ่อเองไปเอาน้ำดำให้คุณหน่อย กูสั่งที่พี่เบนเขาไว้ที่เชียงใหม่ มันต้องส่งแต่ไอ้บอยมันเอามาส่งขนส่งไม่เป็นไร เพราะว่าบางทีวันนี้เลยต้องหยุดเพราะไม่มีน้ำดำดำขาย น้ำหมดไง
อ๋อ
มันไม่ใช่ขายที่มันขายไม่มาหลายเดือนแล้วเพิ่งหมด น้ำดำไม่มีวันนี้เลยไม่ขาย โอเค แค่นี้ แล้วไง เมื่อวานลืมดู เลยโทรไปให้พลอยไปวิ่งไปดูให้ที่หลังมอ เครือข่าย อ่ะ ปุ๊บพอเรื่องง่ายจะเดี๋ยวแต่งนี่มันดูดีก่อนมาดูหันหลังมา หมุนวนรอบตัวเอง ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนนะนะ อ่ะโอเค อ่าอ่าทีนี้ หมดแล้วใช่ไหมเชือกมีป่ะ เดี๋ยวเราบอกแล้วร้อยไม่เยอะไม่ต้องกลัวไม่ต้องเหนียมเหนียมเรื่องเชือกอ่ะ เอ้เข็มได้ ไอ้ ใช้ไหน
แล้วระบำนี้ระบำหมุนหมุน
เอามา มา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 เนี่ยกึ่งได้นิดนึงเพื่อความมั่นคง อืมเพื่อความชัวร์ เพราะเอ็นตีงกาใช่ไหม ตีงกาม้วนหน้าด้วยต้องดูพื้นนะถ้าพื้นแฉะมึงไม่ต้องไปม้วนแล้วแล้วแล้วเล่นตรงไหนครับเนี่ย
ที่วัดค่ะ
ไม่ไม่เข้าใจที่วัดไม่พื้นที่เวทีมันเป็นพื้นดินพื้น
อ่าพื้นปูน
พื้นปูนใช่ไหมไม่แฉะไม่อะไรใช่ไหมครับเพราะว่าเด็กมันม้วนหน้าม้วนหลังไง
อ๋อ
เพราะว่าตีนกาจะกลัวแฉะน้ำแต่ชุดเขาจะเสียหายไง
แฉะ ถ้าฝนไม่ตก แต่ถ้าฝนตกก็จะให้ใส่ข้างในแต่นี่ฝนไม่ตก
โอเคครับ อืม ตึง อ่าเห็นยังจริงๆแล้วไม่ต้องกึงก็ได้นะแต่เพื่อความชัวร์ไงกึงไม่แม่มันลุยหลุดลุยแบบ วุ่นวาย จริงๆแล้วครูปกติครูไม่ค่อยกึงเอาเวลาไปแต่งตัวนะแล้วไม่เคยมีหลุดนะครับไม่เคยมี ไม่เคยมีครับ แต่นี่กึงสักหน่อย เพราะว่าไอ้ไอ้ กึงไว้ให้มันลุย ดูไว้นะครับดูไว้ นะเป็นคลิปเพื่อการศึกษาจะได้ไม่ต้องมาบอกกันเมื่อดูคลิปนี้แล้วสงสัยอะไรยังไงก็ถามได้นะครับ เนาะจะได้รู้ คือให้ดูไว้เป็นองค์ความรู้นะแต่ถ้าจะให้เป็นเลยอยากดูคลิปเดียวเนี่ยคงไม่ใช่อ่ะ นะครับ ปึ๊บอืม อืมเอากลางหน่อยก็ดี ดีไหม
นี่ครับ
ดีดีดี จริงๆแล้วไม่จำเป็นแต่ในเมื่อกึ่งแล้วก็กึ่งไปซะ โอเคละเรียบร้อยอ่าทีนี้จะยังไม่ทำอะไรทั้งสิ้นนะ เดี๋ยวอันดับแรกคือ หลังจากที่เราเย็บตรงนี้แล้วนะได้หมดเดี๋ยวคนถ่ายคลิปกรุณาไป ทำอะไร
ได้ครับ
ไป ร้อยได้เข็มมาใหม่นะแทนที่มึงจะร้อยเตรียมไว้แล้วตั้งเยอะแยะอันนี้มึงอะไรเนี่ย
ได้ได้ครับ
นะอยู่ตั้งนาน เตรียมไว้นะไม่ใช่ว่า พอหมดแล้วมานั่งเสียเวลาร้อยกันอยู่ตรงนี้แหม คนนึงอ่ะส่วนใหญ่จะใช้ประมาณสอง เข้าใจป่ะสองเข็มมาแหละ อ่าโอเคครับเรียบร้อยแล้วอ่ะ วันนี้พอครับเนาะเดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของ การแสดงนะครับอ่ะครับ